สูตรที่ผมเลือกใส่เนาะครับมีสองตัวนี้เนาะครับสำหรับมันอายุหนึ่งเดือน ผมก็จะใส่สูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์บวกกับสิบห้า สิบห้าสามตัวนี่แหละพี่น้องนะครับสำหรับมันอายุหนึ่งเดือน สวัสดีครับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังเฮาเนาะครับ สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาใส่ปุ๋ยครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่เฮาได้ ไถแถกร่องออกแล้วเนาะครับไถเปิดร่องออกเรียบร้อยแล้ว วันนี้ครับได้เวลาใส่ปุ๋ยครับ ได้เวลาใส่ปุ๋ยก่อนที่มันสิเข้าหน้าแล้งอันยาวนานเนาะครับ ก่อนอื่นกั ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกด subscribe นะครับผม วันนี้ก็สิมาบอกสูตรปุ๋ยแล้วพี่น้องบอกสูตรปุ๋ยสูตรสำเร็จพร้อมนะครับ สูตรใดไปติดตามกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากไถแถกร่องออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บหญ้า บนสันร่องแล้วก็ เอ่อสิได้มาหว่านปุ๋ยเนาะครับบัดนี้สิได้มาหว่านปุ๋ย การใส่ปุ๋ยนี่ก็สิแนะนำสูตรปุ๋ยเนาะครับสูตรสำเร็จ ก็คือ ผมสิใส่ปุ๋ย สูตรนี้ครับ ยูเรียสี่สิบหกศูนย์ศูนย์อ่าบวกกันกับ สิบห้า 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 สามตัวนี่แหละครับ อัตราการผสม อัตราการผสมคือหนึ่งต่อหนึ่งเนาะครับพี่น้อง เอาเอา เอาถ้วยเนาะครับเอาถ้วยตักปุ๋ยนี่พี่น้อง ผสมกันเลยครับถ้วยต่อถ้วย ผสมลงในถังตัวนี้เนาะครับ อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่ง แล้วก็ว่านนะครับวิธีวิธีใส่ก็คือว่านตามร่องนี้เลยเนาะพี่น้อง ได้ปุ๋ยมากก็คือว่านว่านตามร่องนี้แล้วก็ เราก็จะได้ทำการไถกบเนาะครับ ว่านตามร่องนี้เนาะครับอัตรา อัตราการใส่ปุ๋ยต่อไร่เนาะครับ อัตราการใส่ปุ๋ยต่อไร่ก็อยู่ที่ประมาณ ไร่ละครึ่งกระสอบครับสำหรับมันเล็กแบบนี้ผม ผมกะเอา ดินแปลงนี้เนาะครับหกไร่ หกไร่ผมกะใส่อยู่สามสอบครับพี่น้องถือไร่ละ ถือไร่ละครึ่งกระสอบพอดีเนาะครับ เพราะว่าก้อนหนานั้น ก้อนหนานั้นผมก็ได้เสือเอได้รองพื้นไปแล้วเนาะครับไปรองพื้นไปแล้วเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมี อ่าไร่ละครึ่งกระสอบคือกันเนาะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีสูตร เอ่อสิบ ยี่สิบซีซีเนาะครับ ไร่ละครึ่งกระสอบ หกไร่นี่ก็ใส่ไปสามสอบแล้ว รองพื้นเนาะครับเราก็มีขี้ไก่แกบน้ำเนาะครับขี้ไก่แกบตอน ตอนไถเตรียมดินเนาะครับ ก็ไร่ละสี่สิบสอบสี่สิบถึงห้าสิบสอบแล้วแต่ ตรงใดที่ว่าดินมันสภาพบ่ดี ก็เน้นปุ๋ยขี้ไก่แกบลงหลายๆเนาะครับ หม่องใด ดินสภาพดีอยู่ก็ ใส่ลด ทอนลงมาเนาะครับเพราะว่า สภาพดินมันบ่เท่ากัน เป็นบางหม่องเนาะครับหม่องใดงามอยู่แล้วก็ก็บ่ค่อยเน้นปานใดเนาะครับ อ่าสูตรนี้ผมก็เฮ็ดมาทุกปีครับ สูตรนี้ผมเฮ็ดมาทุกปีก็ได้อยู่ครับไร่ละ หกเจ็ดตันอยู่พี่น้อง อย่างปีใดฝนบ่ดีหรือว่าสภาพอากาศแห้งแล้งก็ได้อยู่บ่ขาดหาตันเนาะครับ สูตรนี้ ก็ใส่มาเป็นประจำเนาะครับ ผมสิแบ่งการใส่ปุ๋ยอยู่ประมาณสามช่วงเนาะครับช่วงรองพื้น ช่วงมันอายุเดือนหนึ่งแล้วก็มันอายุสามเดือน สามเดือนขึ้นไปหรือว่า ช่วงระเบิดหัวนั่นแหละพี่น้องช่วงระเบิดหัวผมก็สิ ใส่สูตร สิบห้านี่ครับสิบห้าสามตัวบวกกับ ศูนย์ศูนย์หกสิบหรือเพิ่นว่าปุ๋ยระเบิดหัวนั่นแหละนะครับอัตราก็สำคัญครับอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งสำคัญ สำหรับดินหกไร่ก็ใส่ประมาณสามสอบคือเก่าเนาะครับ ก็ เป็นแนวทางสำหรับพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลังเฮาเนาะครับอยากผู้ใดอยากทำตามสูตรก็ทำได้ครับ เพื่อสิได้ เพิ่มผลผลิตของเฮาเนาะครับ บางท่านอาจจะว่าขี้คุยหลายบ่แม่นนี่ครับ <laughs> เฮาต้องสัมผัสด้วยตัวเองเนาะครับลองเบิ่งด้วยตัวเอง และที่สำคัญนะพี่น้องที่สำคัญ นอกเหนือจากปุ๋ยแล้วคือการกำจัดหญ้าเด้อพี่น้องการกำจัดหญ้าการดูแล กะ คันเฮาดูแลกำจัดวัชพืชบ่ได้ผลผลิตเฮาก็สิลดลงเนาะครับ บ่แม่นว่าใส่ปุ๋ยผมใส่ปุ๋ยแล้วแบบนี้แล้ว คือบ่ได้นะครับบ่แม่นเด้เนาะครับเฮาต้อง กำจัดวัชพืชให้ได้เด้อครับ สำคัญที่สุดผมว่าสำคัญที่สุดก็คือการกำจัดวัชพืชนะครับ การไถกบ เฮาก็สิใส่รถไถนาเดินตามนี่ล่ะพี่น้องรถไถนาเดินตาม ใส่ผานตัวนี้เนาะครับไถกบ ผานปีกสองปีกนี่ล่ะพี่น้อง ผานผานผานหูกระต่ายนี่ล่ะเนาะครับ หรือท่านใด มีรถไถเนาะครับรถไถสมรถแทรกเตอร์เฮานี่เนาะครับ ที่มีอุปกรณ์ครบก็ สามารถ ไถได้คือกันเนาะครับ รถแทรกเตอร์รถไถสมเฮานี่มี มีเพิ่นเอิ้นว่าใบกบใบเบิกเนาะครับบ่ได้เดินตามเนาะครับสำบายอีกแบบเนาะครับ นี่แหละครับกบแล้วก็สิได้ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่ค่อย ขึ้นดีปานใดเนาะครับเพราะว่า สภาพดินก็ค่อนข้างอยากแห้งอยู่เนาะครับ อยากแห้งอยู่แต่ว่าก็ พอไปได้เนาะครับพอใส่ได้พอใส่ปุ๋ยได้เนาะครับ ก่อนที่สิเข้าฤดูแล้งอันยาวนานเนาะครับ ส่วนว่าฝนสิมาอีกอะ พูดแล้วครับพี่น้องอย่างเร็วกว่ากุมภาพูดแล้วครับ ครับผมสำหรับแนวทางการใส่ปุ๋ยก็มีแค่นี้เนาะครับพี่น้อง ก็ ให้พี่น้องไป ลองเบิ่งเนาะครับลองเบิ่ง เดี๋ยวสิว่าไร่นาสตอรี่ ขี้คุยบ่แม่นนี่พี่น้องไปลองเบิ่งเด้อครับเด้อ สภาพดินก็เป็นดิน ดินทรายครับดินล้วนปนทราย ส่วนพันธุ์มันที่เลือกใส่กับพวงเพชรแล้วคือเอาล่ะพี่น้องเนาะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ